บทที่ เก้าสิบห้า คำสั่งของอาจารย์หลอดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดก สุสานบรรพบุรุษสั่นสะเทือน การเปลี่ยนแปลงปรากฏบนหลุมฝังศพนับร้อย เย่ฉางยกมือขึ้นและกดลงเพื่อหยุดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด รุ่นน้องคนนี้มาเพื่อพบรุ่นพี่เท่านั้น พวกคุณทุกคนทำงานหนักดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องลุกขึ้น ดินแดนลี้ลับสวรรค์ในถ้ำของฉันอุดมไปด้วยแก่นแท้ทางจิตวิญญาณ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้อาวุโสอย่างแน่นอน จากนั้นเขาก็พยักหน้าให้ดิ้งซิงโบและเย่ฉางหายไป เหลือเพียงปรมาจารย์ที่ยังตกใจอยู่เท่านั้น ถ้ำสวรรค์แห่งนี้คืออะไร ดินแดนแห่งจิตวิญญาณแบบไหนกันนะ ทำไมถึงมีปราณจิตวิญญาณที่หนาแน่นเช่นนี้ ปรมาจารย์บางคนพึมพำกับตัวเอง ฉันได้ยินมาว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของภาคกลางมีพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กแปลกๆที่กลายเป็นอาณาจักรลับของนิกายเช่นภูเขาแห่งหนังสือและทะเลแห่งการเรียนรู้ของสถาบันเต๋าสวรรค์ ฉันรู้สึกว่าถ้ำนี้แข็งแกร่งกว่าอาณาจักรลับนั้นมาก แน่นอนอยู่แล้วงานของจักรพรรดิจะด้อยกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นได้อย่างไร ผู้เฒ่าบางคนใจร้อนอืมผู้อาวุโสตามที่จักรพรรดิขอบซ่อนเร้นกล่าวไว้ก่อนหน้านี้เขาเกือบจะทำลายภูเขาแห่งหนังสือและทะเลแห่งการเรียนรู้ ผู้นำนิกายดิ้งกินยาอีกครั้ง ตามที่คาดไว้การสนทนาที่ดุเดือดโพล่งออกมา ถ้ามนุษย์มาที่นี่และเห็นหลุมศพจำนวนมากส่งเสียงดัง เขาคงจะกลัวปัญญาของเขา The Hidden Eight Sect ซึ่งกลับมาที่ Reclining Firewood Peak ได้ทำความสะอาดช่องเก็บของของพวกเขา นี่เป็นการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ ฉันสามารถตั้งค่า World Barrier ได้เร็วยิ่งขึ้น เขาคำนวณอยู่ในหัว เนื่องจากสถาบัน Heavenly Dao ร่ำรวยมากแล้วดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่ล่ะ เย่ฉางตั้งตารอที่จะได้ครอบครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ เย่ฉางยังมีศัตรูสองคน เคียนกุน Pavilion และฮองกู Holy Dynasty สองคนนั้นเป็นศัตรูที่แท้จริง ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ร่ำรวยอยู่แล้ว ด้วยการใช้วัสดุที่พวกเขาขโมยมาเพื่อสร้าง World Barrier ทุกคนใน Mortal World จะได้รับประโยชน์ เย่ฉางไม่ได้กังวลใดๆ ทำได้ดีมากในการเก็บซากต่อไปเมื่อเราไปที่ราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์หงวูและศาลาเฉียนคุณ คุณก็ทำเช่นเดียวกัน เขาสแกนโลกมนุษย์ด้วยความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาและติดต่อลี่ชิยี่เพื่อรับทราบ ลี่ชิยี่ที่กำลังเก็บซากศพนั้นคุ้นเคยกับเจ้านายของเขาแล้วสั่งเขาจากที่ไกลออกไปหลายพันไมล์ ใช่ ฉันสัญญาว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จ เขาเข้าใจอย่างรวดเร็วว่าเย่ฉางหมายถึงอะไร ลี่ชิยี่ผู้ซึ่งกำลังเดินทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกสองแห่งได้เร่งความเร็วขึ้น เย่ฉางเชื่อมโยงจิตสำนึกของเขากับยูเทียงซิง ลูกศิษย์ขอเพียงให้เอกสารที่ท่านามีแก่ข้าพเจ้ามา คุณมีที่อื่นที่คุณสามารถหาวัสดุเหล่านี้ได้หรือไม่ ยูเทียงซิงที่บินด้วยความเร็วสูงยิ้ม ผู้เชี่ยวชาญ ฉันยังรู้จักกองกำลังที่ซ่อนอยู่มากมายและบางครอบครัวลับด้วย ดีมากถ้าอย่างนั้นฉันจะปล่อยให้คุณเจ้านายของคุณจะจับตาดูคุณ เย่ฉางเหยียดมือของเขาผ่านเวลาและพื้นที่เพื่อไปถึงยูเทียงซิงและนำวัสดุที่เธอได้รับจาก Heavenly Star City ออกไป ยูเทียงซิงไม่แปลกใจแม้แต่น้อยที่รู้ว่าจักรพรรดิมีอำนาจแบบไหน ฉันไม่ได้จัดการกับตระกูลสีมาตระกูลเหมิงนิกายดรีมโลตัสและมรดกของผู้อาวุโสเหล่านั้นมาเป็นเวลานานแล้ว ยูเทียงซิงคำนวณระยะห่างระหว่างเธอกับกองกำลังที่ซ่อนอยู่ในหัวของเธอ เธอเลือกทิศทางอย่างรวดเร็วและรีบวิ่งไปอย่างสุดกำลัง เย่ฉางยิ้มจางๆ เมื่อเขาสแกนหาสาวกทั้งสามเขาก็ค้นพบร่องรอยของเหอซิ่วซิง ลูกศิษย์คนโตของฉันคนนี้ออกจากภูเขามาหลายปีแล้วและก็กลับมายังภูเขาด้วย เขาเริ่มปรับแต่งและตั้งค่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของวันนี้โดยไม่รบกวนอะไรมาก ใน Myriad Flower World ผู้กลั่นกรองและผู้เชี่ยวชาญด้าน array จำนวนมากเริ่มศึกษาและสังเกตด้วยความตื่นเต้น หอคอยสวรรค์แห่งมรดก หลอดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกยืนอยู่ต่อหน้าระฆังแห่งมรดกด้วยท่าทางเคร่งขรึม เมื่อตระกูลกี้ฮวงถือกำเนิดขึ้นเขาก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในหัวใจของเขาเขารู้สึกถึงอันตรายราวกับเมฆดำที่ปกคลุมเมืองและต้องการทำลายมัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ทำให้เกิดความผิดปกติของสวรรค์และโลก ปรมาจารย์แห่ง Pavilion of Heavenly Secret รู้สึกหมดหนทางอย่างมาก ก่อนหน้านี้ใน Heavenly Mortal World เป็นเรื่องยากมากที่ปรากฏการณ์สวรรค์และโลกจะปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราว แต่ตอนนี้สถานการณ์ที่ลำบากยิ่งขึ้นได้ปรากฏขึ้น ปรากฏการณ์สวรรค์และโลกเป็นครั้งคราว ไม่ว่าจะเป็นการลงโทษจากสวรรค์หรือปรากฏการณ์สวรรค์และโลกทุกสถานการณ์ยังคงเกิดขึ้น ทุกครั้งอาจารย์ของ Pavilion of Heavenly Secret จะนำผู้ปลูกฝังของ Pavilion of Heavenly Secret มาคำนวณ เป็นไปได้มากกว่าเขาจะได้รับคำแนะนำและชี้นิ้วไปที่ Hidden Age Sect นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ Hidden Age Sect ได้ให้กำเนิดจักรพรรดิ ตามที่คาดไว้ของจักรพรรดิในฐานะผู้ที่ได้รับพรจากชะตากรรมของสวรรค์และโลกเป็นเรื่องปกติที่เขาจะปลุกระดมสิ่งต่างๆ หลังจากปรับชะตากรรมแล้วเขาก็เริ่มสื่อสารกับนาฬิกาสวรรค์แห่งมรดก ในไม่ช้าเขาเห็นเย่ชางนำกลุ่มที่ฮวงบุกทะลุพื้นดินและปรากฏตัวที่ขอบของภาคกลาง อย่างที่คาดไว้ มันคือจักรพรรดิขอบซ่อนเร้นอีกครั้ง เขากำลังพยายามทำอะไรบนโลกนี้ คนเหล่านี้คืออะไร ทำไมมันทำให้ฉันรู้สึกอันตรายเช่นนี้ ชั่วขณะหนึ่งที่ Heavenly Tower of Legacy Lord ไม่สามารถรักษาความสงบของเขาได้ รัศมีของคนเหล่านี้น่ากลัวเกินไป มรดกของ Heavenly Tower of Legacy นั้นเชี่ยวชาญในการทำนายสวรรค์และโลก และเจ้าของหอคอย Heavenly Tower of Legacy ก็สามารถรับรู้ถึงความผิดปกติจากสวรรค์และโลกได้ จากสิ่งที่เขาสัมผัสได้ศักยภาพของตระกูลที่ฮวงนั้นแข็งแกร่งเกินไป ผู้นำไม่รู้ว่าระดับการบ่มเพาะนั้นเป็นอย่างไร อย่างน้อยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับกึ่งจักรพรรดิ สิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากที่สุดคือเขาสัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าที่รุนแรงจากคนเหล่านั้น ช่างเป็นเจตนาฆ่าที่แข็งแกร่งจริงๆ Heavenly Mortal World นี้มีความพิเศษมากขึ้นเรื่อยๆ การปรากฏตัวของตระกูลที่ฮวงไม่ใช่เรื่องดี ในความเข้าใจของเขาเขามีความรู้สึกที่แข็งแกร่งว่าอันตรายกำลังจะลงมา ตระกูลที่ฮวงเกี่ยวข้องกับความหายนะอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลก ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เจ้าแห่ง Heavenly Tower of Legacy จะรู้สึกว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเขา แต่เห็นได้ชัดว่าเขาเดาผิดเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องติดต่อกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆโดยเร็วที่สุด หลังจากตัดสินใจแล้วลอร์ดแห่ง Heavenly Tower of Legacy ได้ติดต่อขุนนางศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอย่างเร่งด่วน ในฐานะเจ้าแห่งบางชั้นและผู้ฝึกตนของ Dao of Deduction เขามีสิทธิที่จะติดต่อโดยตรงกับขุนนางศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ท่านลอร์ดนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยทุกคนอย่าถือสา ลอร์ดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกกำลังติดต่อกับผู้นำของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ฉันเคยค้นพบปรากฏการณ์สวรรค์และโลกมาก่อน แต่ฉันไม่เคยมีความชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะเจาะจง ฉันยังสังเกตเห็นความผิดปกติภาคตะวันออกดูเหมือนจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คงไม่แปลกที่ตอนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นในภาคตะวันออก ท้ายที่สุดมีเพียงจักรพรรดิองค์เดียวในโลกมนุษย์ทั้งสวรรค์และเขาอยู่ที่นั่น แม้ว่าจักรพรรดิจะอยู่ที่นั่นเขาก็ยังต้องเข้าใจสถานการณ์ที่แน่นอน ก่อนหน้านี้เราวางแผนที่จะใช้สิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิเพื่อต่อสู้กับจักรพรรดิที่ซ่อนเร้น ในท้ายที่สุดไม่เพียงแต่เราสูญเสียการติดต่อกับวังเมฆาม่วงเท่านั้น แต่เรายังขาดการติดต่อกับเมืองดาราสวรรค์อีกด้วยซึ่งกองกำลังทั้งสองนี้ช่างน่าอับอายจริงๆดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างพวกเรา ขุนนางศักดิ์สิทธิ์บางคนไม่พอใจกับการกระทำของ Heavenly Star City และ Purple Cloud Palace หวัดดีทุกคนสิ่งที่เรากำลังจะอธิบายในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิขอบซ่อนเร้น เจ้าแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกเห็นว่าทุกคนต่างพากันออกนอกประเด็น คนที่ทำให้โลกเปลี่ยนไปในครั้งนี้คือเผ่าพันธุ์แปลกประหลาดที่ก่อให้เกิดการนองเลือดในอาณาจักรมนุษย์สวรรค์เผ่ากี้ฮวง บทที่ เก้าสิบหก ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆตกตะลึง หินก้อนเดียวสร้างระลอกคลื่นนับพัน ตระกูลกี้ฮวง เป็นตระกูลในตำนานที่เชี่ยวชาญในการดูดซับความขุ่นเคืองและเจตนาฆ่า พวกเขากำลังทำอะไร พวกมันหายไปจากโลกมาหลายหมื่นปีแล้วไม่ใช่หรือ ตามบันทึกของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรา พวกเขาถูกจักรพรรดิองค์ก่อนผนึกไว้ในที่ที่ไม่รู้จัก ถูกเตองอ ตามบันทึกของเราจักรพรรดิซูลู่เป็นผู้ผนึกพวกเขาไว้ ตราประทับของจักรพรรดิจะหักง่ายขนาดนี้ได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็เพราะพวกเขาพยายามจะทำลายผนึกในครั้งนี้หรือเปล่า หลังจากที่พวกเขาพูดคุยกันสักพัก ลอร์ดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกก็พูดอย่างอื่น ทุกคนสถานการณ์ครั้งนี้ร้ายแรงกว่าที่คุณพูดมาก ตระกูลกี้ฮวงได้กลับสู่โลกมนุษย์แล้ว อะไร เป็นไปได้ยังไง เจ้าที่ดินศักดิ์สิทธิ์บางคนไม่เชื่อ บรรพบุรุษของพวกเขาเคยตกเป็นเป้าหมายของตระกูลกี้ฮวงและคำพูดของลอร์ดแห่ง Heavenly Tower of Legacy ทำให้เขานึกถึงความน่าสะพรึงกลัวของตระกูลกี้ฮวงตามบันทึกที่มีอยู่ เป็นไปได้ไหมว่าตระกูลกี้ฮวงมีความสามารถในการทำลายผนึกของจักรพรรดิ นี่เป็นเรื่องที่ลำบากตระกูลดังกล่าวมีพลังมากพวกเขาปรับตัวเข้ากับเจตนาฆ่าของโลกอย่างน่าประหลาด เป็นไปได้ไหมว่าโลกจะวุ่นวายอีกครั้ง น้ำเสียงก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนจะไม่ใช่การพบปะกันระหว่างผู้สูงศักดิ์และผู้ทรงอำนาจมากมาย จากการสืบสวนของเราเราได้สรุปความลับของสวรรค์เราเชื่อว่าตระกูลกี้ฮวงปรากฏตัวอีกครั้งในโลกมนุษย์ด้วยความช่วยเหลือจากผู้อื่น เจ้าแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกจงใจไม่เปิดเผยข้อมูลเฉพาะในคราวเดียวแต่เขาแนะนำพวกเขาทีละขั้นตอนแทน ตามที่คาดไว้ขุนนางของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็โกรธจัด ในหมู่พวกเขาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เคยประสบกับยุคที่น่ากลัวขององค์การปกครองของตระกูลกี้ฮวงมีปฏิกิริยาที่รุนแรงที่สุด มันคือใคร เขากล้าดียังไง นี่เป็นความผิดครั้งใหญ่ต่อโลก แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกว่าเจ้าแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกมีแรงจูงใจอื่น พวกเขายังคงรู้สึกโกรธจัด ยังมีความกลัวอยู่ลึกๆ ท้ายที่สุดกองกำลังของพวกเขาแข็งแกร่งที่สุดในโลกมนุษย์สวรรค์ แทบไม่มีอะไรที่พวกเขาไม่รู้ ตระกูลกี้ฮวงเคยทำให้ผู้คนในสวรรค์และโลกอาศัยอยู่ในช่องแคบที่เลวร้าย พวกเขาชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานการณ์นองเลือด แม้แต่กองกำลังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังเช่นนี้ยังต้องล่าถอยเมื่อตระกูลกี้ฮวงแข็งแกร่งที่สุด ในเวลานั้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งสูญเสียมรดกไปด้วยซ้ำ สิ่งที่คุณพูดนั้นถูกต้องนอกจากนี้ยังสามารถทำลายตราประทับของจักรพรรดิได้ ท้ายที่สุดตอนนี้ก็มีจักรพรรดิ เจ้าแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกกล่าว ทันทีที่เขาพูดการประชุมทางไกลทั้งหมดก็เงียบลงทันที มันคือจักรพรรดิขอบซ่อนเร้นอีกครั้ง เขาเป็นคอนมีหนามที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดในอาณาจักรมนุษย์สวรรค์ไม่สามารถรับมือได้ ตอนนี้จักรพรรดิ Hidden Edge ได้ปล่อยกลุ่มที่ฮวงพวกเขาตกใจอย่างมาก อีกฝ่ายมีพลังมหาศาล พลังของอีกฝ่ายก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ตามนี้ Hidden Edge Sect กำลังร่วมมือกับตระกูลกี้ฮวง พวกเขาต้องการทำงานร่วมกับพวกเขาและทำให้พวกเขาละทิ้งผลประโยชน์ของตนเอง เป็นไปไม่ได้ เขาไม่รู้หรือว่าการทำเช่นนั้นจะนำหายนะมาสู่โลกมนุษย์สวรรค์ทั้งหมด ขุนนางศักดิ์สิทธิ์บางคนเปล่งเสียงออกมาอย่างสับสน ไม่ตามการคำนวณของฉันตระกูลกี้ฮวงได้กลายเป็นสาขาย่อยของ Hidden Edge Sect คำพูดของ Lord of the Heavenly Tower of Legacy ทำให้ทุกคนตกใจอีกครั้ง คุณพูดอะไร บริษัทย่อย ตระกูลกี้ฮวงที่ทรงพลังนั้นได้กลายเป็นบริษัทย่อยของ Hidden Edge Sect ฉันคิดว่าคุณต้องเปลี่ยนความคิดของคุณ พวกเขาไม่ได้กลายเป็นบริษัทในเครือของ Hidden Edge Sect พวกเขากำลังยอมจำนนต่อจักรพรรดิขอบซ่อนเร้น ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง เหล่าขุนนางศักดิ์สิทธิ์ตกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดูเหมือนนะว่าเราต้องลงมือโดยเร็วที่สุด ผ่านไปสักพักก็มีคนพูดขึ้น Heavenly Star City ไม่อยู่ที่นี่และ Purple Cloud Palace ไม่ตอบสนองเราขาดอาวุธจักรพรรดิสองชิ้น เรารอไม่ไหวแล้ว หากเป็นเช่นนี้ต่อไปโลกทั้งโลกจะกลับหัวกลับหางโดยจักรพรรดิแห่งขอบซ่อนเร้น เขากลายเป็นจักรพรรดิโดยไม่มีเหตุผล ฉันสงสัยว่าเขาใช้อะไร แต่จักรพรรดิก็ยังเป็นจักรพรรดิไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องร่วมมือกันต่อสู้กับเขา เราไม่สามารถลากสิ่งนี้ต่อไปได้อีกต่อไป เรายังมีดินแดนศักดิ์สิทธิ์มากมายที่เราไม่สามารถรับมือได้แม้ว่าเราจะรวมพลังกัน ในไม่ช้ารายชื่อดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เข้าร่วมกองกำลังกับ Heavenly Star City Purple Cloud Palace และกลุ่มอื่นๆก็ปรากฏขึ้น การกระทำในปัจจุบันของเย่ชางมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้รู้สึกตกใจอย่างสุดซึ้ง พวกเขากลัวอยู่แล้ว ศาลาเฉียนคุง หัวหน้าศาลาลินยี่ฟางเป็นผู้ฝึกฝนที่ Entry Saint Realm เขาเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมของขุนนางนักบุญหลายคนและตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ห้องศึกษาเพื่ออภิปรายกัน ข้างหน้าเขาเป็นรองหัวหน้าศาลาเคียนกุล Pavilion ไบซิลิน ศาลาเคียนกุลแบ่งออกเป็นสาขาเคียนและสาขาคุงทั้งสองสาขาผลัดกันรับผิดชอบ ดูบันทึกการประชุมที่เราคุยกันเมื่อกี้ หลังจากพูดเช่นนี้ลินยี่ฟางได้มอบใบหยกให้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งไปซื่อหลินก็ขมวดคิ้ว The Hidden Edge Sect กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว มันไม่แปลกตอนที่เรายังอยู่ใกล้ๆเราไม่ได้วิวัฒนาการจากพลังนิรนามไปเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรอกหรือ หลังจากการแลกเปลี่ยนสั้นๆไปซื่อหลินก็ไม่มีข้อคัดค้านในการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป พวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่า Hidden Edge Sect ปัจจุบันจำเป็นต้องถูกระงับโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นพวกเขาจะขยายตัวอย่างรวดเร็วภายใต้การนำของจักรพรรดิ ในเวลานั้นแม้ว่าพวกเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิมากมาย แต่ก็ไม่สามารถสร้างการต่อต้านที่มีประสิทธิภาพได้ ไม่มีใครอยากให้คนอื่นรุกล้ำอาณาเขตของตน ไม่ต้องพูดถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาอยู่ในอันดับต้นๆของโลกมนุษย์เสมอ พวกเขาจะไม่ยอมให้กองกำลังอื่นเอาชนะพวกเขา นอกจากจักรพรรดิดาราสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์สวรรค์ดาราสวรรค์แล้วไม่มีใครสามารถดูหมิ่นพันธมิตรของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ ฉันกังวลเรื่องอื่น มันคืออะไร นี่เป็นข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งที่ฉันได้รับเกี่ยวกับสถาบัน Heavenly Dao Academy ไม่นานไปซื่อหลินก็ยื่นแผ่นหยกให้หลินอี้ฟาง มันบันทึกกระบวนการทั้งหมดของสถาบัน Heavenly Dao Academy ที่ลี่ชิยี่แยกจากกัน ไม่มีข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับดินแดนลึกลับของภูเขาหนังสือและทะเลแห่งการเรียนรู้ แต่มีการอธิบายสถานการณ์ทั่วไป แม้แต่สมาชิกหลักของ Heavenly Dao Academy ก็เต็มใจที่จะเปิดเผยข้อมูลบางอย่างแก่กองกำลังอื่นๆเมื่อเผชิญกับผลประโยชน์ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับศาลาสวรรค์และปฐพี หลินยี่ฟางรู้สึกสับสนเล็กน้อย ไปซื่อหลินแนะนำเรื่องของหลี่ซื่อยี่ให้เขาฟังสั้นๆ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆในเวลานั้นทั้งเราและบรรดาผู้สูงศักดิ์ของราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์หงวูไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆกับมัน ใบสีลินขมวดคิ้ว แม้แต่บุตรชายและบุตรสาวผู้ศักดิ์สิทธิ์จากทั่วทุกมุมโลกก็จะไม่สังเกตเห็นเราเมื่อพวกเขายังเด็ก เรื่องนี้ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยแต่ก็เป็นเรื่องที่ลำบากมากเช่นกัน นี่เป็นเพราะบางเรื่องของคนรุ่นใหม่ทำให้หลี่ซียี่มีข้ออ้างในการตั้งเป้าไปที่ศาลาเฉียนคุง ตอนนี้ Hidden Edge Sect นั้นแข็งแกร่งที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหลี่ซื่ออี้มาที่เคียนกุน Pavilion เพื่อเรียกร้องค่าชดเชย ลินยี่ฟางก็มีอาการปวดหัวเช่นกัน พวกเขาไม่สามารถต่อสู้ได้และจักรพรรดิ Hidden Edge ได้เคลื่อนไหวในนาทีสุดท้ายเห็นได้ชัดว่าลี่ชิยี่อยู่ในสายตาของเขาเสมอ บทที่ เก้าสิบเจ็ด หลอดศักดิ์สิทธิ์เคียนกุงที่หงุดหงิดลี่ชิยี่มาถึงแล้ว เราไม่สามารถให้เขาได้อย่างแน่นอน ตามที่บางคนกล่าวว่า Hidden Edge Sect ได้ขอสิ่งต่างๆมากเกินไป ใบสีลินกล่าว ฉันได้ขอให้ใครบางคนจับตาดูลี่ชิยี่แล้วเมื่อเขาเข้ามาใกล้หรือมาหาเราให้รายงานทันที แม้ว่าเธอจะไม่ได้รายชื่อที่ชัดเจน แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจักรพรรดิ Hidden Edge ได้นำอะไรมามากมายจาก Heavenly Dao Academy อย่างไรก็ตามเธอยังคงตกใจเมื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมด เป็นของศักดิ์สิทธิ์ประเภทไหนกัน เธอจะรู้สึกอกหักหากเธอสูญเสียแม้แต่คนเดียว เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิ Hidden Edge ได้ครอบครองมากกว่าสิ่งของเหล่านั้นจาก Heavenly Dao Academy เราควรทำอย่างไร ลินยี่ฟางไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเมื่อได้ยินคำถามของไบซิลิน ในเวลาเดียวกันเขารู้สึกเสียใจอย่างมาก ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นดินแดนเดียวที่ไปเอาของจากกองกำลังอื่นมาโดยตลอด ตอนนี้พวกเขาถูกคนอื่นรังแก ในฐานะผู้นำดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ยอมรับความผิดพลาดของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะเคียนกุน Pavilion และฮองกู Holy Dynasty กดดันสถาบัน Heavenly Dao พวกเขาคงไม่ได้รับโชคร้ายมากนัก แล้วถ้าเขาเอารายชื่อออกไปเราจะให้อะไรเป็นเหรียญแทน เมื่อได้ยินคำแนะนำลินยี่ฟาง ก็ยังรู้สึกหงุดหงิดมาก รายการในรายการนั้นมีค่าเกินไป เขาไม่ต้องการมอบพวกเขาเลยจริงๆ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการให้พวกเขา แม้ว่าเคียนกุน Pavilion ของเราจะมีสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิแต่เราไม่สามารถเผชิญหน้ากับจักรพรรดิ Hidden Edge เพียงอย่างเดียวได้ ไปซื่อหลินเริ่มแนะนำหลินอี้ฟาง ปัญหาคือถ้าเราให้เขาน้อยลงและเขาไม่เห็นด้วยล่ะ ไม่มีใครรู้ว่าบรรทัดล่างของเขาอยู่ที่ไหน การให้สมบัติสวรรค์ในระดับนี้ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังตัดหัวใจของเขาออกไป ถ้าเขาต้องการมากกว่านี้เขาจะรู้สึกแย่มาก ไบซิลินก็ขัดแย้งกัน กองกำลังดินแดนศักดิ์สิทธิ์เช่นพวกเขาถูกบังคับให้ต้องเผชิญกับทางเลือก มันเหมือนกับว่าพวกเขาได้กดขี่กองกำลังที่อ่อนแออื่นๆ แล้วเราจะติดต่อผู้คนในราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์หงวูตอนนี้เลยไหม จากท่าทีของหลี่ซียี่เขาไม่จบแน่นอน ลินยี่ฟางรู้ว่าเธอหมายถึงอะไร อย่างไรก็ตามในหัวใจของเขาพันธมิตรของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองยังคงไม่สามารถต้านทานจักรพรรดิ Hidden Edge ในปัจจุบันได้ ขณะที่ทั้งสองอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก โวไฟสีแดงพุ่งเข้ามาในห้อง ใบสีลินได้รับมันมันเป็นดาบบินขนาดเล็ก สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อเธอเหลือบมองเนื้อหาของดาบบิน จากการทดสอบของเราลี่ชิยี่ได้เข้าข้างเราแล้วเขาได้เพิ่มความเร็วของเขาเขาเร็วมาก ใบหน้าของลินยี่ฟางก็มืดลงเช่นกัน คุณหมายความว่าอย่างไรโดยการเพิ่มความเร็วของเขา เขาใจร้อนและต้องการเอาบางอย่างจากเคียนกุน Pavilion ของฉันหรือไม่ พวกเขามองหน้ากัน ในฐานะผู้นำทั้งสองแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์พวกเขาไม่เคยรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้มาก่อน ฮีซิ่วซิงอยู่ที่เชิงเขาของ Hidden Edge Sect เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ประตูภูเขาอันยิ่งใหญ่ เขาตื่นเต้นมาก เขาออกจากนิกายไปหลายปีแล้วและตอนนี้เขากลับมาแล้ว เขาถอนหายใจและเดินไปที่ประตูภูเขา คุณคือใคร คุณมีธุระอะไรกับ Hidden Edge Sect ที่นี่ ศิษย์ที่เฝ้าประตูถาม ข้าคือเหอซิ่วซิงลูกศิษย์ของยอดไม้นอนหงายศิษย์พี่โปรดให้ฉันเข้าไป เมื่อได้ยินเขาประกาศตัวตนสาวกนับสิบคนก็มองหน้ากัน ยอดเขาฟืนนอนได้รับความนิยมมากที่สุดในนิกาย Hidden Edge Sect แต่ตอนนี้มีเพียงสามคนเท่านั้นใน Reclining Firewood Peak รวมถึงหัวหน้าศิษย์รุ่นก่อนเย่ฉางมีเพียงสี่คนเท่านั้น การปรากฏตัวของลี่ชียี่และยูเทียงซิงนั้นพิเศษดังนั้นจึงง่ายต่อการจดจำ ลี่ชียี่หล่อมากนอกจากนี้เขายังเป็นตัวแทนของหลายสิ่งหลายอย่างบน Reclining Firewood Peak ดังนั้นเขาจึงมีชื่อเสียงมาก ยูเทียงซิงเป็นสาวสวยความสามารถในการปกปิดการฝึกฝนของเธอในวัยของเธอทำให้ตัวตนของเธอชัดเจนมาก อย่างไรก็ตามคนส่วนใหญ่จาก Hidden Edge Sect ไม่เคยเห็นฮีซิ่วซิง สิ่งที่น่าอึดอัดใจที่สุดคือลี่ชียี่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆและยูเทียงซิงก็ออกไปเช่นกัน พวกเขาไม่รู้ว่าเย่ฉางอยู่ที่ไหน เนื่องจากเขาเป็นจักรพรรดิขอบซ่อนเร้น จึงไม่น่าเป็นไปได้มากกว่าที่พวกเขาจะรู้สถานการณ์ที่แน่นอนของเขา สาวกเหล่านี้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ไม่มีทางที่จะยืนยันตัวตนของเหอซิ่วซิงได้ ท่านผู้อาวุโสท่านมีหลักฐานอะไร ผู้อาวุโสไม่กี่คนจาก Reclining Firewood Peak ไม่ได้อยู่ใกล้ๆ ฮีซิ่วซิงก็ยังทำอะไรไม่ถูก เขาแต่งตัวเหมือนมนุษย์ถือขวานและสุนัขเขาจะมีอะไรพิสูจน์ตัวตนของเขาได้อย่างไร ผู้อาวุโสคนอื่นๆรู้จักตัวตนของคุณหรือไม่ เราสามารถรายงานให้พวกเขาทราบเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง เฮอซิ่วซิงแค่ส่ายหัว เมื่อเขาเข้าร่วมนิกายเป็นครั้งแรก เขาเป็นคนธรรมดามากเป็นไปได้มากกว่าหลายคนจะจำเขาไม่ได้ ใครจะรู้ว่าตัวตนของเขา ในเวลานี้เทพมารสามเศียรเดินเข้ามา สวัสดีจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิ เมื่อเห็นร่างของเขาสาวกผู้เฝ้าประตูทุกคนก็โค้งคำนับด้วยความเคารพ นี่คือจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิ สิ่งมีชีวิตที่มีคุณสมบัติที่จะทะลวงสู่อาณาจักรจักรพรรดิ อืม เทพมารสามเศียรตอบอย่างเฉยเมย นี่คือคนจาก Reclining Firewood Peak ฉันมาที่นี่เพื่อรับเขา เขาพูดพร้อมชี้ไปที่เหอซิวซิง เหล่าสาวกเฝ้าประตูประหลาดใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิจะมาต้อนรับเหอซิวซิงเป็นการส่วนตัว มีเพียงจักรพรรดิขอบซ่อนเร้นเท่านั้นที่สามารถส่งผู้อาวุโสกึ่งจักรพรรดิรออารับเชิญได้ เป็นไปได้ไหมว่าในสายตาของจักรพรรดิ Hidden Edge Emperor สถานะของฮีซิวซิงมีความสำคัญมาก เหล่าสาวกเฝ้าประตูต่างงงงวยในขณะเดียวกันฮีซิวซิงได้ติดตามปีศาจสามเศียรเข้าไปในนิกาย ขอบคุณจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิเขาพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันชื่อหลี่โหวอไลโฮริเริ่มแนะนำตัวเอง เขาสามารถบอกได้ว่าศิษย์ของจักรพรรดิคนนี้ไม่ธรรมดา แม้ว่าในแอร์วบแรกเขาจะดูธรรมดาแต่การกระทำของเขาสอดคล้องกับ Heavenly Dao สิ่งนี้ทำให้เขาประทับใจมาก ตามคาดของลูกศิษย์ของจักรพรรดิอันที่จริงทุกคนมีความพิเศษ ไลโฮมีความประทับใจที่ชัดเจนต่อลี่ชิยี่ ชายหนุ่มคนนั้นเข้าใจจิตวิญญาณแห่งดาบตั้งแต่อายุยังน้อย และความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่ธรรมดา ยูเทียงซิงยังมีศักยภาพที่ไม่ธรรมดาและเขาไม่สามารถมองทะลุผ่านเธอได้ ฮีซิ่วซิงยิ่งแปลกใจมากขึ้นในขณะนี้ ในไม่ช้าเย่ฉางได้พบกับศิษย์คนโตคนนี้ซึ่งเขาไม่ได้เห็นมาเป็นเวลานาน ผู้เชี่ยวชาญ ศิษย์ของคุณเหอซิ่วซิงมาเพื่อแสดงความเคารพ เย่ฉางเอ๋อพยักหน้า ไปเที่ยวเป็นอย่างไรบ้าง ฉันได้รับมากแม้ว่าฉันจะไม่รู้ระดับการฝึกฝนที่แน่นอน แต่ฉันก็รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมาก คำตอบที่ค่อนข้างน่าเบื่อนี้ทำให้เย่ฉางยิ้ม จากการสืบสวนของเขาเขาพบว่าความก้าวหน้าของเหอซิวซิงชัดเจนมาก บางทีเขาอาจมีคุณสมบัติบางอย่างของผู้เชี่ยวชาญที่ทำลายขอบเขตอยู่แล้ว หากเขาไม่ผิดเหอซิวซิงอาจเป็นศิษย์คนแรกที่มีความแข็งแกร่งระดับจักรพรรดิ ในเวลานั้นการดำรงอยู่ของเขาย่อมมีความพิเศษอย่างยิ่ง อาจารย์ฉันได้รับดอกบัวอวกาศมากมายจากโลกภายนอก พวกมันวิเศษมากฉันจะทำของขวัญให้คุณมากขึ้น เฮอซิวซิงหยิบดอกบัวอวกาศออกมาแล้วยื่นให้ เย่ฉางมีความสุขมาก ในการรับรู้ของเขาฝักบัวนี้มีประโยชน์อย่างมากต่อเต๋าแห่งอวกาศ สามารถใช้เป็นวัสดุหลักในการสร้างอุปสรรคเชิงพื้นที่ บทที่ เก้าสิบแปด การสนทนาของพี่ชายและน้องสาวฝ่ายอื่นๆ ลี่ชิยี่และยูเทียงซิงพบกันที่ภาคตะวันออก พวกเขาสองคนถูกส่งโดยเย่ฉางเพื่อรวบรวมวัสดุพวกเขาทำงานเป็นเวลานานและในที่สุดก็สามารถพักผ่อนได้ เนื่องจากเย่ฉางตัดสินใจขอวัสดุจากฝ่ายโลกโดยตรง พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องหาข้อแก้ตัวในการทำงานอีกต่อไป พวกเขาทั้งหมดค่อนข้างพลาดพลังปราณทางจิตวิญญาณที่อุดมสมบูรณ์ในถ้ำสวรรค์ถ้ำความเมตตาของ Hidden Edge Sect โดยเฉพาะอย่างยิ่งยูเทียงซิงได้วางรากฐานใหม่เธอแทบรอไม่ไหวที่จะยกระดับการฝึกฝนของเธออย่างรวดเร็วและมองเห็นอาณาจักรเหนือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เธอเชื่อว่าภายใต้การแนะนำของเย่ฉางเธอจะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่พิเศษอย่างแน่นอน พี่สาวบอกฉันทีด้วยนิสัยของอาจารย์ทำไมเขาถึงยอมให้คนอื่นดูเขาปรับแต่งรูปแบบอาเรในครั้งนี้ คนยังเยอะอยู่ หลังจากแลกเปลี่ยนคำทักทายกับน้องชายและน้องสาวคนเล็กของเขาซึ่งไม่ได้ทักทายเขามาเป็นเวลานาน หลี่ซื่อยี่ก็เริ่มสงสัย ในหัวใจของเขายูเทียงซิงซึ่งเป็นร่างจุติของจักรพรรดิและได้ฟื้นความทรงจำของเธอกลับคืนมา มีความพิเศษทั้งในด้านความรู้และการฝึกฝน หลังจากโดนเย่ฉางโดนโจมตีเล็กน้อยเขาได้เรียนรู้ที่จะถามน้องสาวเกี่ยวกับข้อสงสัยของเขา พี่ชายคุณหมายถึงอะไรกันแน่ อาจารย์ทำสิ่งต่างๆตามที่เขาพอใจโดยธรรมชาติแล้วเขาสามารถทำทุกอย่างที่เขาต้องการได้ มุมปากของลี่ชียี่กระตุกเล็กน้อย อันที่จริงฉันเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึง คุณคิดว่าเรื่องนี้ขัดกับนิสัยของอาจารย์เรื่องการเก็บความลับเหรอ ใช่ใช่ ถ้าเราเปิดเผยตัวเองเช่นนี้ต่อหน้าทุกคนในโลกนี้ พวกเขาจะไม่รู้เกี่ยวกับภูมิหลังของอาจารย์เหรอ เมื่อได้ยินเช่นนี้ยูเทียงซิงก็ยิ้มจางๆ พี่ชายคุณเข้าใจไหมว่าทำไมอาจารย์จึงเน้นย้ำซ้ำๆว่าเราจำเป็นต้องรักษาระดับต่ำไว้ อาจารย์กล่าวว่าเป็นเพราะเทคนิคการฝึกฝนลึกลับในโลกการฝึกฝน มีความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้จบ เผื่อว่าพวกเราจำเป็นต้องทำตัวให้ต่ำเข้าไว้ นั่นสินะนั่นแหละเหตุผล ยูเทียงซิงพยักหน้า ดังนั้นในท้ายที่สุดประการแรกเพื่อความปลอดภัยประการที่สองเป็นเพราะความแข็งแกร่งของเราไม่เพียงพอที่จะต้านทานการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สิ้นสุด เธอหยุดบินและพูดขณะเดิน ซ่อนไพ่เด็ดของคุณและพัฒนาภายใต้รายละเอียดต่ำ เท่านั้นจึงจะสามารถมั่นใจได้เมื่อเผชิญกับอันตราย โปรไฟล์ต่ำของอาจารย์ไม่ได้เป็นเพราะความขี้ขลาด เป็นเพราะความระมัดระวัง แต่ตอนนี้อาจารย์ไม่จำเป็นต้องทำ อย่างน้อยใน Heavenly Mortal World เขาไม่จำเป็นต้องทำตัวต่ำต้อยอีกต่อไป ยูเทียงซิงหันศีรษะของเธอกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังว่า เพราะไม่มีใครมีคุณสมบัติที่จะเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของปรมาจารย์ ไม่ใช่แม้แต่คนเดียว ในหัวใจของยูเทียงซิงนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอตกใจมากที่สุด แม้ว่าเธอจะก่อตั้งอาณาจักรสวรรค์ดาราสวรรค์และปราบปรามโลก เธอก็ไม่กล้าพูดว่าเธอปลอดภัยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเย่ฉางมีความมั่นใจและความแข็งแกร่งที่จะทำเช่นนั้น ไม่มีใครในโลกมนุษย์สวรรค์ที่เหมาะกับเขา พี่ชายของคุณมีไหวพริบขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะพี่สาว ลี่ชียี่ขอบคุณเธออย่างจริงใจ ยูเทียงซิงรู้ว่าลี่ชียี่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับหลักการของเย่ฉางอยู่เสมอ พี่ชายการกระทำของอาจารย์มั่นคงไม่ขี้กลัว เขาแสวงหาอายุขัยไม่ขโมยชีวิตทุกอย่างมีกฎเกณฑ์ของตัวเองไม่ต้องกังวล นอกจากนี้ยังมีประโยชน์อื่นๆในการแข่งขันที่แปลกประหลาดนี้ที่คุณสัญญากับลอร์ดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกพี่รู้ไหม ลี่ชียี่รู้สึกประหลาดใจที่พบว่าคุณลักษณะที่ดีอย่างหนึ่งของน้องสาวของเขาคือสามารถสอนได้ พี่สาวกรุณาพูดด้วย โลกมนุษย์สวรรค์นั้นใหญ่มากและมีกองกำลังมากมายในโลกการฝึกฝน แม้ว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นจะอยู่บนจุดสูงสุดของโลก แต่ก็มีกองกำลังระดับสองอยู่ต่ำกว่าพวกเขา ในบรรดากองกำลังอันดับสองเหล่านี้ มีกองกำลังมากมายที่มีมรดกลึกลับ ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่และรากฐานที่ลึกล้ำ พวกเขาถูกปราบปรามภายใต้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นมาเป็นเวลานานและปรารถนาที่จะกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งใหม่อยู่เสมอ ตอนนี้กองกำลังที่ไม่ขัดแย้งกับพวกเขาได้ปรากฏตัวและทรงพลังมาก พวกเขาจะไม่เฉยเมย พวกเขาจะมาขอร้องนายให้นำทางพวกเขาอย่างแน่นอน ในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นกำลังคนหรือวัสดุทุกอย่างจะถูกตัดสิน ขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอยู่ พรมแดนของนิกายขอบซ่อนก็ปรากฏขึ้นในระยะไกล ทั้งสองคนหยุดพูดและรีบกลับไปที่ Hidden Edge Sect เพื่อทักทายเย่ชาง ตามที่ยูเทียงซิงพูดมีกลุ่มการเพาะปลูกนับไม่ถ้วนในดินแดนอันกว้างใหญ่ของโลกมนุษย์ หลังจากหลายปีที่ขึ้นขึ้นลงลงมีหลายฝ่ายที่ไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และหากพวกเขาต้องการลุกขึ้นก็ยังมีอีกหลายกลุ่มที่ไม่ยอมถูกดินแดนศักดิ์สิทธิ์กดขี่ เทือกเขากี้ยูตระกูลกุงซุน นี่เป็นครอบครัวที่สันโดษ ความพิเศษของครอบครัวคือรูปแบบอาเร ครั้งหนึ่งเคยเป็นฝ่ายที่เหมาะสมกับยุทธการวัดอาเรดาว น่าเสียดายที่ครอบครัวกุงซุนแพ้ในที่สุดและไปซ่อนตัว หัวหน้าครอบครัวทำไมเราไม่ช่วยดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นรวมพลังกันล่ะ กลุ่มของอาเร่ Path Temple อยู่ใน Hidden Edge Sect แล้วเรายังต้องไปอยู่อีกเหรอ กุงซุน ดับเบิลยู ผู้รับผิดชอบสาขาหลักค่อนข้างไม่พอใจ นี่เป็นเพราะกุงซุนยี่หัวหน้าครอบครัวคนปัจจุบันของตระกูลกุงซุนได้ตัดสินใจที่จะช่วย Hidden Edge Sect ในฐานะที่เป็นฝ่ายที่แพ้การต่อสู้กับอาเร่ Path Temple ความสัมพันธ์ของพวกเขาจึงตึงเครียดมาก ยิ่งกว่านั้นหลังจากการต่อสู้มีนิกายอื่นในโลกการบ่มเพาะที่ต้องการสร้างอาเร พวกเขาจะเลือกระหว่างสองกลุ่มใหญ่เสมอ อาเร่ Path Temple ในฐานะกลุ่มดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นทางเลือกของคนจำนวนมากโดยธรรมชาติ ครอบครัวกุงซุนที่ถูกขโมยธุรกิจไปกลับยิ่งไม่พอใจมากขึ้นไปอีก คุณอยู่ที่นั่นคุณลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าความพิเศษของตระกูลกุงซุนของเราคืออะไร มันเป็นรูปแบบอาเรหัวหน้าครอบครัว กุงซุน ดับเบิลยู เห็นหัวหน้าครอบครัวแสดงสีหน้าจริงจังและรีบตอบอย่างจริงจัง ถ้าอย่างนั้นตามการหักของคุณรูปแบบอาเรของอาเร่ Path Temple แข็งแกร่งแค่ไหน แล้วมหาอำนาจต่างๆล่ะ แล้วจักรพรรดิแห่งขอบซ่อนเร้นล่ะ แน่นอนอาเรไม่ได้อ่อนแอไปกว่าตระกูลกงซุน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งไม่มีความชำนาญในดาวนี้ดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ห่างไกลจากมันโดยธรรมชาติ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งกุงซุน ดับเบิลยู ก็ตอบว่าสำหรับจักรพรรดิ Hidden Edge เนื่องจากนิกาย Hidden Edge ไม่มีมรดกดาวอาเรฉันไม่คิดว่าระดับของเขาจะสูงมาก เมื่อเขาพูดจบเขาก็ได้รับการดุโกรธของกงซุนยี่ งี่เง่า สถานการณ์ปัจจุบันคือวิหารอาเรกำลังช่วยเหลือจักรพรรดิขอบซ่อนเร้น คุณเข้าใจไหม มันช่วยได้ มันไม่ได้โฟกัสที่ตัวเอง สิ่งนี้หมายความว่า หมายความว่าแม้แต่สมาชิกของอาเร่ Path Temple ก็ยอมรับความพ่ายแพ้เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับ Hidden Edge Emperor ทักษะการก่อตัวของวิหารเส้นทางอาเรไม่ได้ด้อยกว่าของเรา แต่พวกเขามอบมันให้กับจักรพรรดิที่ซ่อนเร้น เราออกมาเพื่อชัยชนะไม่ได้ไปเถียงกับอาเร่ Path Temple เกี่ยวกับสถานะโง่เขลา ทักษะการก่อตัวของดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นยุ่งเหยิงในสายตาของฉัน พวกเราจะยืนหยัดเคียงข้างที่สามารถชนะได้อย่างแน่นอน คราวนี้เราได้เดิมพันที่ถูกต้องแล้ว เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งใหม่ การอภิปรายกับอาเร่ Path Temple จะถูกเลื่อนออกไป หลังจากพูดคำเหล่านี้กงซุนยีก็มองไปที่กงซุนหอวูด้วยท่าทางจริงจัง คุณเคลียร์หัวของคุณดีกว่าเข้าใจไหม ไม่เพียงแต่กงซุนหอวูเท่านั้นแต่สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆก็รู้สึกหัวใจเต้นแรงเช่นกัน ไม่มีใครสามารถเพิกเฉยต่อคำขาดของหัวหน้าครอบครัวได้ เก็บของแล้วไปกันเถอะ หลังจากช่วงเวลาที่วุ่นวายครอบครัวกงซุนซึ่งอยู่ในสถานะกึ่งเงียบสงบมาหลายปีได้มุ่งหน้าไปยัง Hidden Edge Sect บทที่ เก้าสิบเก้า พลังการเพาะปลูกเข้าข้างเย่ฉางขอวัสดุ สิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวกงซุนก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ไม่ว่าจะเป็นตระกูลขุนนางที่ซ่อนเร้นหรือนิกายที่มีอำนาจหลายคนเริ่มเลือกข้าง แม้ว่าเนื่องจากอิทธิพลของดินแดนศักดิ์สิทธิ์กองกำลังเพาะปลูกส่วนใหญ่เลือกที่จะเป็นพันธมิตรกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเลือกอาวุธของจักรพรรดิ แต่ยังคงมีนิกายจำนวนมากที่เลือกนิกายขอบซ่อนเร้น The Hidden Edge Sect เป็นสาขาหลัก กองกำลังจำนวนมากได้ส่งผู้แทนของพวกเขาไปที่ Hidden Edge Sect เพื่อหารือเกี่ยวกับการเข้าร่วมกองกำลัง พวกเขาทั้งหมดประหลาดใจมาก อย่างที่คาดไว้พวกมันทั้งหมดเป็นจิ้งจอกเฒ่านอกเหนือจากตระกูลกิเชียนของฉันนิกายเทียนยวนนิกายเกรสกอชิงซันและตระกูลวาเน่าพวกเขาส่งคนไปจริงๆ ที่เทียนเวนพึมพำในใจ เมื่อเขามองไปทางซ้ายและขวาเขาก็พบทูตของกองกำลังอันทรงพลังหลายสิบคน ลักษณะทั่วไปของกองกำลังเหล่านี้คือพวกเขาทั้งหมดเป็นกองกำลังอันดับสอง ดูเหมือนนะว่ามีกองกำลังจำนวนมากที่ต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อแทนที่พวกเขาและกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ในเวลานี้มีคนเรียกชื่อเขา ที่เทียนเวนฉันไม่ได้คาดหวังว่ากลุ่มกิเชียนของคุณจะตัดสินใจเช่นนั้นฉันค่อนข้างแปลกใจ เขาหันกลับมาและเห็นชายชราผมขาวนำคนกลุ่มใหญ่ จำนวนคนอยู่เหนือจินตนาการของกี้เทียนเวน กงซุนยี่ ตระกูลกงซุนของคุณส่งกองกำลังทั้งหมดออกไปหรือไม่ คุณตัดสินใจครั้งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ท่วมท้นไปทั่วโลก หากคุณต้องการมีส่วนร่วมก็ทำให้ดีที่สุด ท่านผู้นำตระกูลของตระกูลกิเชียนมาที่นี่เป็นการส่วนตัวไม่ใช่หรือ เมื่อกงซุนยี่นำกลุ่มกงซุนทั้งหมดและลงจอดบนถนนสายหลักของนิกาย Hidden Edge กี้เทียนเวนตกใจมากจนพูดไม่ได้ มีคนมากเกินไป เกือบทุกคนจากครอบครัวกุงซุนได้มา ผู้คนจากวิหารอาเร่ผาดเป็นผู้ช่วยของนิกายฮิดเดนเอ็ดไม่ใช่หรือ พวกเขาเรียกว่าสาขาของสาขาครอบครัว ทำไมไม่ไปสู้กับพวกมันละแม้แต่กงซุนหอวู่ก็ยังสงสัยและผู้คนจากกองกำลังอื่นยิ่งสับสนมากขึ้น เพราะเราต้องการชนะและกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ที่นี่เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเราแข็งแกร่งกว่าอาเร่ผาดเทมเพิลไม่สนใจที่จะอธิบายมากเกินไปกุงซุน ดับเบิลยู ได้นำสมาชิกในตระกูลของเขาไปที่ห้องโถงใหญ่ของฮิดเดนเอ็ดเซ็ก ที่เทียนเวนมองจากด้านหลังหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ส่งจดหมายด้วยดาบบินบันทึกข่าวของตระกูลกุงซุนทั้งหมดที่แปรพักไปยังตระกูลกิเชียนและส่งกลับไปยังฐานที่มั่นของตระกูลกิเชียน ในนิกายหลัก Sect Master ดิ้งค่อนข้างตื่นเต้นในขณะที่เขาต้อนรับนิกายที่มาเยี่ยมและขอความร่วมมือครอบครัวชนชั้นสูง เมื่อเจ้าอาวาสคิวอิงแคงเห็นว่าเขาซ่อนความตื่นเต้นของเขาและแสร้งทำเป็นสงบเขาแอบหัวเราะ นิกายอาทิตย์แผดเผาผู้ยิ่งใหญ่ผู้อาวุโสหลี่รัชชันมาถึงแล้ว หัวหน้าเผ่าของตระกูลกิเชียนที่เทียนเวนมาแล้ว ต่อจากนั้นตัวแทนจำนวนมากจากกองกำลังต่างๆมาที่สาขาหลักของนิกายฮิดเดนเอ็ดเพื่อเจรจา พวกเขาทั้งหมดนำสมบัติล้ำค่าของพวกเขามาโดยไม่มีข้อยกเว้น นั่นเป็นสมบัติสุดท้ายของนิกายต่างๆ ผู้นำนิกายดิ้งไม่ได้ปฏิเสธพวกเขาเพราะเย่ฉางต้องการวัสดุจำนวนมากในการจัดตั้งรูปแบบ ทันทีที่กองกำลังทั้งหมดมาถึงฮิดเดนเอ็ดเซ็กเย่ฉางก็ใช้ประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อสแกนทีมของพวกเขา สมบัติทางโลกและทางโลกที่คนเหล่านี้นำมานั้นก็ถูกตรวจสอบโดยเขาอย่างชัดเจนเช่นกัน มันยังห่างไกลจากพอแม้ว่ากองกำลังเหล่านี้จะแข็งแกร่ง แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาไม่สามารถเทียบได้กับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามจำนวนของพวกเขามีมากกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หากจำนวนนิกายที่มาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย จำนวนเงินทั้งหมดจะเกินวัสดุของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเย่ฉางตัดสินใจที่จะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่และรับกองกำลังเพิ่มเติมเพื่อเข้าข้างเขา ในไม่ช้าผู้อาวุโสรับเชิญทั้งหมดที่นิกายฮิดเดนเอ็ดยอมรับก็มารวมตัวกันที่ยอดไม้เอนอน ฮีซิ่วซิงหยิบรายการหลายร้อยรายการและแจกจ่ายให้กับแขกผู้อาวุโสทีละคน ทุกคนรายการนี้ประกอบด้วยวัสดุที่อาจารย์ต้องการ โปรดใช้รายชื่อนี้และไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อรับมัน อาจารย์กล่าวว่าไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงหายนะของสวรรค์และโลกได้ การจัดหาวัสดุเป็นการช่วยเหลือผู้คนทั่วโลก และยังเป็นการช่วยเหลือตนเองอีกด้วย ฝ่ายเหล่านั้นต้องให้สิ่งที่พวกเขาตกลงกันไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวัตถุดิบเหล่านี้จะต้องถูกรวบรวม แขกทุกคนก็จากไปโดยไม่เสียเวลา หลังจากถูกปราบปรามในฮิดเดนเอ็ดเซ็กเป็นเวลานานพวกเขามีความชัดเจนมากเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเย่ชาง พวกเขายิ่งชัดเจนมากขึ้นว่าการครอบงำจักรพรรดิองค์เดียวในโลกเป็นอย่างไรเมื่อต้องเผชิญกับภัยพิบัติอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลก เขาได้รับคำสั่งให้ทำตามที่เขาบอกและไม่ได้รับอนุญาตให้หักล้าง ในหัวใจของพวกเขาแขกผู้มีเกียรติเหล่านี้ต่างพาดพิงถึงความโชคร้ายของเย่ชาง ถึงเวลาแล้วที่คนอื่นๆจะได้สัมผัสกับการต่อสู้กับเย่ชาง พวกเขาแข็งแกร่งมากและพวกเขาส่งผ่านคำสั่งอย่างรวดเร็ว ไม่นานข่าวก็แพร่กระจายไปทั่วโลกมนุษย์สวรรค์ นี่มันแค่อุกอาจ ในโบสถ์วัด ซี ดี วาย ปรมาจารย์ลัทธิลี่ยูเอนี่อิงขว้างแผ่นหยกที่ส่งข้อความด้วยความโกรธลงบนพื้น แผ่นหยกบรรจุเรื่องของฮิดเดนเอ็ดเซ็กที่ส่งผู้คนไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อรับสมบัติทางธรรมชาติ เมื่อมีการประกาศต่อสาธารณะเนื้อหาเฉพาะในรายการก็ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะด้วย ปริมาณและคุณภาพของวัสดุนั้นยอดเยี่ยมมากจนทำให้โลกตะลึง เขากำลังพยายามบังคับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเราให้ดำเนินการแต่เนิ่นๆหรือไม่ เขาไม่กลัวว่าเราจะสู้กันจนตายเหรอ แม้ว่าลี่ยูเอนี่อิงจะมีฐานการเพาะปลูกที่ลึกซึ้งเขาก็ไม่สามารถรักษาความสงบได้เมื่อเห็นข่าวนี้ ที่สำคัญที่สุดหลังจากที่ผู้อาวุโสรับเชิญมาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์และถ่ายทอดเจตนารมณ์ของนิกายฮิดเดนเอ็ดพวกเขาก็หันหลังกลับและจากไป ราวกับว่าพวกเขากำลังพูดว่าฉันบอกคุณแล้วต่อไปคุณจะต้องใช้ความคิดริเริ่มในการส่งมอบวัสดุ สิ่งนี้ทำให้กองกำลังสูงสุดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์โกรธจัด สิ่งที่ทำให้พวกเขาโกรธยิ่งกว่าเดิมคือวังเทพปฏิเสธคำขอของผู้อาวุโสที่เป็นแขกตั้งแต่เริ่มต้น นี่เป็นเพราะพวกเขาอยู่ใกล้กับนิกายฮิดเดนเอ็ดมากที่สุดและเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแรกที่ได้รับแจ้ง อย่างไรก็ตามภายในเวลาไม่ถึงสองวันจักรพรรดิขอบซ่อนเร้นได้ดำเนินการด้วยตนเอง ไกลออกไปในฮิดเดนเอ็ดเซ็กเขาผ่านอวกาศโดยตรงและใช้ความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ มือยักษ์เจาะทะลุเกราะป้องกันโดยตรงและปรากฏในคลังสมบัติของวังเทพ ไม่ว่าไพ่ใบไหนที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใช้ พวกเขาก็ไม่สามารถหยุดจักรพรรดิขอบที่ซ่อนเร้นจากการแย่งชิงวัสดุได้ วังเทพกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สามหลังจากสถาบัน Heavenly Dao Academy และ Heaven and Earth Pavilion ถูกปล้นสมบัติของพวกเขาโดยตรง โลกอยู่ในความโกลาหล ผู้อาวุโสรับเชิญคนต่อไปของ Hidden Edge Sect นั้นไม่สุภาพมากกว่า มีคนจำนวนมากที่จากไปหลังจากออกจากรายการ ราวกับว่าพวกเขาไม่กลัวว่าจะไม่มอบวัสดุให้ หยิ่งหยิ่งมาก เอาแต่ใจ ทนมาก ผู้นำของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง ไม่ยมกต่างโกรธเคืองจนเจ็บหน้าอก ไอ้บ้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราเคยได้รับความอัปยศอดสูเช่นนี้เมื่อใด ลี่ยูเอนี่อิงได้ติดต่อผู้เฒ่าของนิกายโดยด่วนแล้วเชื่อมต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เกือบทั้งหมดผ่าน Heavenly Tower of Legacy ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเร่งการจัดกำลังทหารของพวกเขา เกิดพายุขึ้นทั่วทั้งโลกมนุษย์ ผู้ฝึกตนหลายคนรู้สึกว่าการกระทำของนิกาย Hidden Edge Sect ในครั้งนี้นั้นเกินกำลังเกินไป พวกเขากลัวว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่จะทนไม่ได้ ไม่มีใครอยากให้รากฐานของนิกายของพวกเขาถูกพรากไปเช่นนั้น มหาสงครามกำลังจะแอตกออก ในเวลาเดียวกันหลายนิกายที่ถูกรังแกโดยดินแดนศักดิ์สิทธิ์เลือกที่จะยืนอยู่ข้างนิกาย Hidden Edge โลกมนุษย์ทั้งโลกเกือบถูกแบ่งออกเป็นสองค่าย บรรยากาศเริ่มตึงเครียดมากขึ้น